สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำ intro โดยใช้ CapCut นะครับนะ ตัว CapCut นะครับนะเราก็จะเข้าไปในเว็บ capcut.com นะครับนะ capcut.com นะครับ ทีนี้ตัว CapCut เนี่ยนะครับเรา จะใช้ตัวที่เป็นแบบ install โปรแกรมลงไปในเครื่องนะครับนะ เวลาเราเข้ามาในตัวโปรแกรมนะครับนะผม sign up ออกเนาะนะครับ พอเราเข้ามาที่โปรแกรมนะครับนะตัวโปรแกรมนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเนาะนะครับให้เราเลือก ว่าเราจะใช้ตัว โปรแกรม CapCut ยังไงนะครับนะตัว CapCut นะครับ กรณีที่เราต้องการที่จะ ใช้นะครับนะโดยการที่เราจะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมลงมาในเครื่องนะครับนะให้เราเข้าไป พิมพ์นะครับชื่อว่า capcut.com นะครับcapcut.com เนาะ นะครับ จากนั้นเราไปคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัวดาวน์โหลดก็จะมีให้กับ to PC นะครับนี่ PC ก็คือเครื่อง Personal Computer นะครับหมายถึงว่าเครื่อง Windows เครื่อง Mac ที่เราใช้นะครับหรือ เราจะดาวน์โหลด for mobile นะครับณที่นี้ผมจะดาวน์โหลดบน Windows นะครับนะก็คือเครื่องที่ผมกำลังใช้อยู่เนาะนะครับนะก็คลิกนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเรา ตัวโปรแกรมนะครับนะของเรานะครับนะ เขาจะบอกว่าถ้าจะ install CapCut นะครับมี2 step นะครับ step ที่ 1 คือ Open ก่อนนะครับนะ step ที่ 2 install นะครับก็คือกดลงไปตรงนี้นะครับนะมันจะมีคำว่า CapCut นะครับนะให้เรา กด 1 ครั้งนะครับ นะทีนี้เมื่อเรากด 1 ครั้งนะครับนะมันก็จะทำการ install นะครับนะหรือเราดับเบิลคลิกก็ได้นะครับนะ install โปรแกรมลงไปในเครื่องนะครับนะ ก็รอสักครู่นะครับนะตรงนี้นะครับ นี่ เมื่อเรารอไปสักครู่หนึ่งนะครับนะตัว โปรแกรมนะครับนะ ตัวโปรแกรม หรือเราจะไปที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับนะไปที่ ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีตัวโปรแกรมมานะครับชื่อว่า CapCut นะครับตรงนี้นะครับดับเบิลคลิก นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ install ลงไปในเครื่องนะครับนะลงไปในเครื่องของเราเนาะนะครับ เราก็ตอบ จริงๆก็ตอบ next นั่นแหละครับนะ ก็รอสักครู่เนาะ นะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดคำว่า install นะครับ install นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งลงไปในเครื่องของเรานะครับ ก็จะมี intro นะครับนะว่า เราสามารถที่จะใช้นะครับนะ CapCut บน Desktop นะครับนะ มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ สามารถที่จะทำ Auto Caption ได้นะครับนะ หรือจะทำเรื่องของ Text นะครับนะ Text นะครับก็คือ มีการใส่พวก Text ต่างๆเนาะนะครับ หรือว่าเราจะใส่พวก video effect นะครับ ทำ video effect ก็ได้นะครับนะ หรือลักษณะการทำแบบ Auto Reframe นะครับ Reframe นะครับนะ ก็จะเป็นการเลือกขนาดนะครับนะ Cut out นะครับนะ แต่ว่าบางฟังก์ชันของตัว CapCut ก็ต้องซื้อนะครับนะแต่ว่า ถ้าเราเป็นมือใหม่ก็ สามารถใช้ได้นะครับนะใช้ได้เนาะนะครับ ตอนนี้เราก็รอจนกว่าจะครบ 100 นะครับนะ ครบ 100 มีการทำ keyframe ได้ด้วยนะครับนะ การทำ keyframe เนาะนะครับ การใส่พวก text to space นะครับนะ สามารถใส่ text ได้นะครับนะ นี่ก็รอให้ถึง 100% นะครับนะก็ติดตั้งง่ายมากนะครับ ติดตั้งประมาณ ไม่ถึง 2 นาทีนะครับนะประมาณ 2-3 นาทีก็เรียบร้อยนะครับนะ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับนี่ของผมเนี่ยนะแป๊บเดียวนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับนะน่าจะไม่ถึงนาทีนะประมาณ1นาทีเนาะนะครับนะ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอนะครับนะหน้าจอเนาะ หน้าจอคอมเรานั่นแหละนะครับนะ ตัว นี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวเดียวกันที่เรา ทำอยู่บน อินเทอร์เน็ตนะครับนะตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับเราต้องทำการ sign in เข้าไปใช่ไหมครับ นะครับ sign in เข้าไปเพื่อใช้งานนะครับนะมันก็จะอยู่บนหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับนะพูดง่ายคือ ตัว CapCut เขาจะมี อยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับนะ คือสามารถใช้บนอินเทอร์เน็ตได้นะครับอันนี้คือใช้บนอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ใช้บนอินเทอร์เน็ตแต่ถ้าใช้บนอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ก็ได้อยู่นะครับนะแต่ว่าฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะมากนะครับนะ หรือเราใช้ผ่านมือถือก็ได้นะครับนะใช้ผ่านมือถือก็ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้ตัว อยู่บน PC นะครับนะฟังก์ชันมันจะเยอะกว่านะครับนะฟังก์ชัน ในการทำจะเยอะกว่านะครับนะ อำนวยความสะดวกให้เราเยอะกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราทำบนตัวอินเทอร์เน็ตนี้นะครับนะ เครื่องของเรานี้นะครับจะต้อง ต่ออินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูงนะครับเพราะว่าเวลาประมวลผลหรือว่าเวลาเราอัพ คลิปเข้าไปเนี่ยนะครับนะ มันต้องใช้ตัว memory นะ memory ในเรื่องของการ speed ของอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ก็แล้วแต่อำนวยความสะดวกแล้วแต่เรานะครับนะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการตัดต่อผ่าน PC นะครับนะก็คือเป็นโปรแกรม CapCut ผ่าน PC นะครับนะ อันนี้ก็ได้มาแล้ว 95% นะครับ 95% นะครับ ก็รอถึง 100 เนาะ 100% เมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเนาะ จากนั้นเราคลิกคำว่า New Project นะครับ เมื่อเราคลิก New Project นะครับนะตัวโปรแกรมนะครับนะก็จะ เปิดขึ้นมานะครับนะ พวกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะก็จะเยอะนะครับนะเยอะกว่า บนเครื่องนะครับนะบนอินเทอร์เน็ตเนาะ นะครับมีอะไรบ้างนะครับมี media นะครับ มี audio นะครับ มี audio มี text นะครับ เนี่ย text ก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวอักษรที่เราจะทำนะครับมีสติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์รูปแบบต่างๆนะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับนะ มีไอคอนมี Vlog นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับนะ หรือเป็นเทรนนะครับนะ trending นะครับนะ แล้วก็มีเรื่องของเอฟเฟกนะครับ นะพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับที่จะมีการใช้งานนะครับ transition นะครับ การปรับเปลี่ยนนะครับนะแล้วก็เรื่องของฟิลเตอร์นะครับ มีในเรื่องของ adjustment นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ import วิดีโอเข้ามานะครับนะก็คือเรามาดูตรงนี้นะครับนะเราสามารถ import นะครับนะคลิปเข้ามาได้นะครับก็คือ ไปที่เมนูก็ได้นะคือไปที่ไฟล์ก็ import นะครับหรือเราจะคลิกตรงไอคอนนี้ก็ได้นะครับนะ เราจะต้องมีการเตรียมวิดีโอนะครับ audio หรือว่า photo นะรูปที่เราจะใส่เข้าไปนะเราก็คลิกเข้ามา import นะครับ พอเราคลิก import นะครับ มันก็จะเข้ามานะครับนะเข้ามา อย่างเช่นผมต้องการที่จะ import ตัววิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอเข้าไปนะครับนะ ก็สามารถที่จะ import นะครับนะ open เนาะนะครับ มันก็จะเข้ามาตรง media นะครับนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับนะตัวโปรแกรมนะครับนะ ก็จะสามารถนะครับนะใช้งานได้เนาะนะครับนะก็คือพูดง่ายคือเวลาเราติดตั้งปุ๊บเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะมาอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เนาะชื่อว่า CapCut แล้วก็ดับเบิลคลิก นะครับ โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมานะครับนะ เราสามารถที่จะ ตัดต่อวิดีโอได้นะก็คือลากนะครับนะวิดีโอมาวางตรงที่ไทม์ไลน์เนาะ นะครับ แล้วทีนี้นะครับตัวที่เราจะต้องดูเนาะก็คือเรื่องของ ratio นะครับนะตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ เพราะว่า ตรงนี้นี่นะครับ ถ้าเราถ่ายคลิปมานะครับ อย่างเช่นเราถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ 16:9 นะครับเนี่ย 16:9 นะครับ คลิปเราจะเป็นสีดำด้านข้างเห็นไหมครับ 16:9 เนาะ ถ้าเราเลือกให้เหมาะเนาะนะครับ ให้เหมาะกับงานนะครับ อย่างเช่น 1:1 นี้ก็จะเป็น พวก IG นะครับนะหรือไม่ก็ Facebook เนาะนะครับ แต่ถ้าวิดีโอที่เราถ่ายมาคลิปที่ถ่ายมานะครับ ก็คือ 9:16 เนาะนะครับ มันจะเหมาะ พูดง่ายคือมันจะเต็มพอดีนะครับ ทีนี้เราตรงนี้นะครับคือมอนิเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราจะดูนะครับนะเราสามารถที่จะกดดูวิดีโอเรานะครับได้เนาะ นะครับ จะให้เต็มจอก็ได้นะครับนะ ดูวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับนะ นี่นะครับ หรือเราจะลบออกก็ได้นะครับนะลบออกนะครับ ลบตรงนี้นี่นะครับ ตรง media จะไม่ลบออกนะครับนะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับนะ เราจะมาทำ intro แบบง่ายๆนะครับนะ intro เราก็จะต้องมี background ใช่ไหมครับ background นะครับนะ background ข้างหลังเนาะแล้วก็มีในเรื่องของตัว Logo ต่างๆนะครับ ที่จะใส่เข้ามาเนาะ นะครับ ในส่วนของตัว background นะครับ เราสามารถนะครับนะ ไปดาวน์โหลดเอาในเว็บนะครับ ที่ชื่อว่า Pexels นะครับ Pexels Pixels นะครับ นี่นะครับเป็นเว็บ ให้ เกี่ยวกับเรื่องของตัววิดีโอนะครับหรือว่าเป็นพวกรูปภาพฟรีนะครับฟรีโดยที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะนะครับ สมมติผมต้องการภาพนะครับนะภาพ พื้นหลังนะครับนะหรือเป็น ที่เป็นลายกราฟิกนะครับนะ ผมพิมพ์ว่า BG นะครับ background image นะครับ ก็จะมีภาพขึ้นมาให้เราเลือกเนาะ นะครับ สมมุติผมต้องการ ภาพที่เป็นลักษณะ bokeh แบบนี้นะครับ bokeh แบบนี้เนาะก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ พอเราดาวน์โหลดนะครับนะตัวภาพเนาะนะครับตัวภาพมันก็จะลงไปใน นี่ลงไปในเครื่องเราเนาะแล้วก็ใช้ตัว CapCut นะครับนะ ไปที่เมนูนะครับไปที่ไฟล์แล้วก็ Import นะครับ นี่ภาพก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็กด Open นะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไว้ดูเฉยๆนะครับเป็นดูเนาะนะครับเราก็ลากตัว Background นะครับลงมาที่ Timeline นะครับนี่นะครับ นี่คือเป็นการ drag and drop นั่นเองครับลากลงมานะครับ แล้วก็ปล่อย สังเกตดูว่านะครับนะภาพมัน จะไม่เต็มเนาะมันจะไม่เต็มจอนะครับนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดตรงนี้นะครับนะตัวว่าผมเลือกเป็น 16:9 เนาะ นะครับนะแล้วก็ ขยายนะครับขยายภาพนะ ให้มันเต็มหน้าจอเนาะนะครับ ตรงนี้นี่นะครับก็คือเป็นลักษณะการนำเรื่องของภาพมาใส่ตรงไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ละ ทีนี้สมมุติว่านะครับเราต้องการให้มี Logo เนาะนะครับนะเอา Logo เอาง่ายๆเนี่ยครับ Logo ของมอเนาะนะครับ เราจะเอา Logo มาใส่นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ Save Image As นะครับ แล้วก็ไป ลงไปในดาวน์โหลดก็ได้นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ import เข้ามานะครับ ไปที่เมนูนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ import เราจะทำ intro แบบง่ายๆนะครับนะ intro เนาะนะครับนะ สังเกตดูว่านะครับ ตรงนี้นี่นะก็คือ media นะครับ หมายถึงว่าเราจะเอาภาพเอาวิดีโอเอา Logo ต่างๆ ใส่เข้ามานะครับนะเวลาเราเอาใช้งานนะก็คือเราลากจาก media นะครับ มา ลงที่ไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ส่วนที่เราดึงเข้ามานะครับนะ นะครับนะเป็นส่วน อันนี้คือไปมี layer 2 layer แล้วนะครับอันนี้ layer ที่ 1 ใน layer ที่ 2 นะครับ ทีนี้เราจะทำการใส่เอฟเฟกนะครับ หมายถึงว่าเราจะใส่พวก เทคนะครับ หรือว่าแอนิเมชันนะครับก็ได้นะครับนะ วิธีการก็คือเรากดเข้าไปนะครับที่ Logo หนึ่งครั้งนะครับนี่กดลงไปเนาะกด นะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงแท็บด้านนี้นะครับจะขึ้นมาเนาะนะครับ มีการปรับแต่งได้ปรับสเกลตรงนี้ก็ได้นะครับนะ หรือเราจะปรับ กึ่งกลางนี้ก็ได้นะครับ มุมซ้ายมุมขวานะครับ กึ่งกลางได้หมดนะครับนะ <coughs> ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะกำหนดตรงไหนนะครับนะ จากนั้นนะครับนะก็มาที่ Animation นะครับนะ ตัว Animation นี้นะครับนะก็คือเป็นส่วนที่ทำในเรื่องของการทำในเรื่องของตัว ทำให้ Logo นี้นะครับ เคลื่อนที่มาอย่างไงนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ CapCut จะมีนะครับ ถ้ามีคำว่า Pro Pro ก็คือเราต้องซื้อนะครับ แต่เรา ใช้ฟรีนะครับ เราใช้ของฟรี เราจะไม่เอาในส่วนที่มีคำว่า Pro นะครับนะเราเพราะเวลาถ้าเอาส่วนมีคำว่า Pro นะครับ เวลาเราเลือกใช่ไหมครับ เวลาเราเลือก อย่างเช่นผมเลือกนี้นะครับ เลือกแบบนี้นะเป็น Pro นะครับ Pro ก็คือต้องซื้อนะครับ เวลาเรา Export ออกไปนะครับ <coughs> นะเวลา Export ออกไป CapCut จะขึ้น Dialog Box ขึ้นมานะครับ ว่าให้เราซื้อนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเราจะไม่สามารถ Export ออกไปได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะไม่เลือกเอาแบบ Pro นะครับนะตรง Animation เนาะจะเลือกแบบธรรมดานะครับนะ นี่ฮะโอเค ก็จะเคลื่อนเข้ามาเนาะอันนี้คือ in นะ in เข้ามาเนาะถ้า out นะครับ out ก็จะเป็น นี่ out ก็คือ หมายถึงว่าออกนะครับนะ เมื่อวิดีโอออกนะครับนี่หายไปที่ทำยังไงนะครับ อย่างนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับเรา กำหนดนะครับ จะให้ ปรับเปลี่ยนไปยังไงนะครับนะ ผมลองเล่นดูนะครับ ปึ๊บนะครับเอา นี่นะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะขยับได้นะครับ ขยับหมายถึงว่าเราต้องการที่จะให้ ตัว Logo ตัวนี้นะครับนะ แสดงแล้วก็เอานะครับ ก็คือหมายถึงว่า in นี้ก็คือเข้าเนาะ เข้านี่จะให้แสดงยังไงนะครับเข้ามาปุ๊บ จากนั้นเอานะครับ ให้ออกไปนะครับนะให้ฟีดออกไป โอเคนะครับลองเล่นดูนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ทีนี้เราจะใส่ นอกจากใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้แล้วเนาะนะครับใน Animation ตัวนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่พวก Audio นะครับ Audio อันนี้เป็น Audio นะครับ Audio คือเสียงเนาะ นะครับ เช่นเราต้องการใส่เอฟเฟกต์นะครับ ผมต้องการใส่เอฟเฟกต์นะครับนะเอฟเฟกต์ นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ มันจะมีเปิดแท็บขึ้นมานะครับเราอยากได้แบบไหนนะครับเช่นอยากได้การเปลี่ยน นะครับ การเปลี่ยนแบบไหนนะครับนะเราก็สามารถเลื่อน scroll ดูได้นะครับนะ การเปลี่ยนแบบดิ้งนะครับ นี่ดิ้งเนาะ หรืออะไรแบบสวิตช์นะครับสมมติว่าอยากได้ตัวไหนเราก็กด เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อที่จะ add ลงไปใน track นะครับนี่ track ตรงนี้นะ เสียงก็จะเข้ามาเนาะเราอยากจะให้เสียงนี้ นานแค่ไหนนะครับ หมายถึงว่า เวลา ตัว Logo นี้โผล่ขึ้นมาเนาะมีให้มีเสียง audio เข้ามานะครับ แล้วก็ให้หายออกไปเนาะเวลาหายไปนี่ก็ เป็นแบบ ดิ้งอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับนี่หมายถึงว่าเราก็เคลื่อนนะครับเนี่ยเคลื่อนตัว audio นี่ครับ audio มาตรงนี้ให้มันตรงตรงนี้นะครับ เราลองเล่นดูนะครับ อันนี้ทำ intro แบบง่ายๆนะครับนะ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัว text เข้าไปนะครับนะตัว text ด้วยเนาะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการใส่ text นะครับไปที่ text นะครับนะ เราต้องการ text แบบไหนนะครับนะก็จะมีแบบ text ธรรมดาค่า default นะครับนะหรือจะ มีการใส่พวกเอฟเฟกนะครับนะหรือว่าเป็น text แบบ template นะครับ template ก็มีนะครับนะหรือว่าใส่แบบ auto caption นะครับแต่ถ้าเป็น auto caption เราก็ต้อง มีการสร้างนะครับนะ หรือถ้าเป็นตัวแคปชั่นที่เราสามารถที่จะ import เข้ามาก็ได้นะครับนะ ถือว่าผมจะใส่แบบ add text ธรรมดานะครับนะเป็น text ธรรมดาเนาะ นะครับ เดี๋ยวกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ add text เข้ามานะครับ เป็นข้อความนะครับ ทีนี้ข้อความเราจะให้แสดงตอนไหนนะครับ เราจะให้แสดง ขึ้นมาเลยไหมนะครับ หรือว่าเราจะให้แสดง ข้อความนะครับ สมมติผมพิมพ์นะครับ นี้ ถ้าอยากให้ข้อความโผล่เข้ามานะครับนะ จริงข้อความก็สามารถทำเป็นแบบแอนิเมชันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ กดที่ข้อความนะครับ จากนั้นมาดูนะครับ เราจะให้ข้อความ in เข้ามายังไงนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบโปรด้วยนะครับ นี้คือแบบโปรแบบโปรต้องซื้อนะครับ in out นะครับ out ก็คือให้ออกไปนะครับ ให้ฟอนต์หายไปนะครับก็มาเลือกดูนะครับปึ๊บ โอเคนะครับนะ อย่างนี้นะครับก็ได้นะครับนี่ทำ intro แบบง่ายๆนะครับนะการทำ intro แบบง่ายๆ หรือเราจะใส่พวก แคปชั่นนะครับ add caption พวกเอฟเฟกก็ได้นะครับนะ ก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะครับ หรือจะเป็น template นะครับนะ text ที่เป็น template นะครับ เราก็สามารถ เลือกมาได้นะครับ อย่างเช่นเป็นเทคนะครับ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับ เวลาเราทำ พวกโซเชียลมีเดียอยากจะให้มีการ นะครับ ใส่ กดไลค์กดอะไรครับเนี้ยเราก็ลากจากนี้มาใส่ที่ไทม์ไลน์ นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์อะไรประมาณนี้นะครับนะ จริงๆตัวเทคตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับข้อความได้ด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นดูกันนะ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ปรับ นะครับ ก็เป็น intro นะครับ เป็นการ intro แบบง่ายๆเนาะ โอเคนะครับนะ ทีนี้นะครับเราจะทำการ Export ออกไปนะครับนะ การ Export เนาะ เราก็มาที่นะครับ Export โอเค อันนี้จะ ไม่ให้เนาะ แสดงว่าผมเลือก Animation ที่เป็น Pro นะครับ ถ้าเป็น Pro นี่จะไม่ยอมนะ จะไม่ยอมให้มีการ โอเค ผมเลือกไม่เป็น Pro ก็แล้วกันนะครับ Export โอเคถ้าไม่มี Pro นะครับ เราก็สามารถ Export ได้เนาะเราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ เราสามารถตั้งชื่อนะครับ Export ไปที่ไหนนะครับของผมนี่จะลงไปใน Drive E นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ Export to นะครับ เลือกไป ที่ไหนนะครับ Drive Data E สมมตินะครับ แล้วก็ Frame Rate นะครับ เลือกเป็น 30 นะครับ Resolution นะครับ 1080p หรือเราจะเลือกเป็น 2K 4K ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ความละเอียดนะครับนะ แต่ว่าถ้าเลือกความละเอียดสูงนะครับ การ import ออกมานะครับ เวลาเรา export นะครับ export เนาะนี่ไซส์มันจะขนาด อันนี้คือ 10 เมกนะครับ ถ้าเป็น 2K ถ้าเป็น 4K ก็ 18 เมกนะครับนะนี่ 5 วิ 18 เมกนะครับ อาจจะใหญ่หน่อยเนาะ นะครับ อันนี้เราเลือกเป็น 1080p ก็แล้วกันนะครับนะ แล้วก็กด นะครับ format เป็นถ้าเป็นเสียงให้เป็น mp3 อย่างเงี้ยนะครับนะก็กด export นะครับ โอเค ทีนี้เรากด export นะครับนะมันก็ทำการ generate นะครับ เราก็รอตรงนี้จนถึง 100% นะครับ ถ้าไฟล์เล็กๆก็ไม่นานมากนะครับแต่เราทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะ นี้ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเซฟไปอย่าง TikTok ก็ได้ YouTube ก็ได้นะครับนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเปิดดูนะครับ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เครื่องผมอาจจะช้านิดหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ MP4 เนาะ เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ เป็น title เวลาเราตัดคลิปใช่ไหมครับ เราอยากจะได้ title นะครับ อันนี้คือ title ที่เราทำนะครับ เปิดใหม่ก็แล้วกันเนาะ เมื่อกี้นี้อาจจะ